สวัสดี ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่สามมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์แรมสิบสองค่ำเดือนหกปีมะโรงนะครับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ อดีตนายกรัฐมนตรีในตำนานของประเทศไทยซึ่งมีชีวิตอันผกผันนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทยนะครับถูกจับตามอง แบบห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวนะครับในกรณีที่อัยการสูงสุดนัดอีกครั้งในวันที่สิบแปด มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความเห็นสั่งฟ้องดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นัดส่งตัวฟ้องศาลเวลา เก้านาฬิกานะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของอดีตท่านนายก ท่านนี้นะครับว่า จะเป็นไปในเช่นใดก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์ ของท่านนายกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ย้อนไทม์ไลน์เก้าปีสั่งฟ้องดร.ทักษิณชินวัตรมาตรา หนึ่งหนึ่งสองนะครับกรณีดร.ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อต่อสู้คดีในประเทศไทย โดยหนึ่งในคดีที่ถูกจับตามองอีกคดีคือคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ในวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับย้อนหลังไปนะครับดร.ทักษิณชินวัตรให้สัมภาษณ์ สื่อประเทศเกาหลีใต้มีการพาดพิงถึงสถาบันโดยคดีมาตราหนึ่งสองนั้นมีอายุความสิบห้าปีนะครับเมื่อสิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักอัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้องนะครับสิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาไม่นาน อธิบดีอัยการเข้าแจ้งข้อกล่าวหากับดร.ทักษิณขณะพักรักษาตัวอยู่ชั้นสิบหกโรงพยาบาลตำรวจนะครับสิบเก้ามกราคมหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับดร.ทักษิณเข้ารายงานตัว รับทราบข้อกล่าวหาแต่ได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะครับ สิบเก้าพฤษภาคมหกเจ็ดโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดได้อ่านคำสั่งคดีทักษิณนะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองดร.ทักษิณให้ทนายเลื่อนฟังคำสั่งอัยการอาศัยเหตุติดโควิด สิบเก้า นะครับโดยหมอให้พักเพื่อสังเกตอาการช่วง ยี่สิบแปด พฤษภาคมถึง สาม มิถุนายนหกเจ็ดนะครับ อัยการสูงสุดนัดอีกครั้งคือวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่กำลังจะมาถึงนะครับในกรณีที่มีความเห็นสั่งฟ้องดร.ทักษิณคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนัดส่งตัวฟ้องศาล เก้านาฬิกานะครับ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับ ดรทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อย ขออภัยสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตรงกับวันอังคารขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าปีฉลูนะครับอายุปัจจุบันคือ เจ็ดสิบสี่ ปี สิบ เดือนกับ แปด วันย่าง เจ็ดสิบห้า นะครับใกล้วันเกิดนะครับ เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องช่วงอายุจรกันเลยแล้วกันนะครับช่วงอายุจรเนี่ยเจ็ดสิบสี่ย่างเจ็ดสิบห้าคือราวพฤษภาคมขออภัยฮะกรกฎาคมหกหกถึงกรกฎาคมหกเจ็ดนะครับช่วงนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีที่หนึ่งราหูเป็นศรีในทางทักษามีโชคเข้ามาเกี่ยวนะครับมีโอกาสเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศนะครับข้อดีที่สองบริวารอยู่บนฐานหมาอุดนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานถึงจะมีปัญหาแต่ก็ยังพอประคับประคองไปได้ข้อดีที่สามคือมหาอุปถัมภ์ในอังควิชาเป็นมนตรีในทางทักษานะครับจะมีใครบางคนหรือผู้ใหญ่บางคนให้การสนับสนุนส่วนข้อเสียก็ถือว่ามีหลายจุดเช่นเดียวกันนะครับจุดที่หนึ่ง สุภะเป็นกาลกินีนะครับหมายถึงจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับคดีความมาพัวพันตลอดทั้งปีนะครับข้อเสียที่สองนะครับบริวารไปกระทบหินะ ไปกระทบหมาอุบาทจะมีปัญหาหนักอกหนักใจให้แก้ไขนะครับมีทั้งเรื่องจริงและเรื่องไม่จริงระคนกันไป ข้อเสียที่สามอายุในทางทักษากระทบอริมีอุปสรรคหรือศัตรูเข้ามาเกี่ยวพันต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ ประเด็นที่สำคัญก็คือในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับในดวงชะตานั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหาหลายประการนะครับ ด้วยบริวารไปกระทบหินะไปกระทบหมาอุบาทและไปกระทบนาวังในอังควิชานะครับหมายถึงจะมีเรื่องความเลวร้ายไม่เป็นมงคลที่เข้ามาเกี่ยวข้องรวมถึงการเดินทางไกลนะครับกาลกินีในทางทักษะไปกระทบอริไปกระทบมาตามีปัญหาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้หลักผู้ใหญ่รวมทั้งศัตรูมีกำลังด้วยนะครับอายุในทางทักษะกระทบราหูมีปัญหาเกี่ยวข้องกับคดีความเช่นเดียวกันนะครับอุตสาหะไปกระทบสุภะมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศนะครับที่สำคัญนะครับจุดนี้นะครับบริวารในทางทักษะ กระทบพันธุจุดนี้ถือว่าอันตรายนะครับหมายถึงการขาดอิสรภาพ ต้องขอบอกว่าในวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่กำลังจะมาถึงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีปัญหามีความเสียหาย ค่อนข้างหลายจุดนะครับมองในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าในวันที่ สิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอัยการสูงสุดนัดอีกครั้งมีความเห็นสั่งฟ้องดร.ทักษิณในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นัดตัวส่งฟ้องศาลเวลา เก้านาฬิกาอาจเกิดเหตุได้สองกรณีนะครับกรณีที่หนึ่ง ดร.ทักษิณชินวัตรชินวัตรนะครับมารายงานตัวในวันดังกล่าวในดวงชะตาของดร.ทักษิณมีเกณฑ์สูงมากที่จะไม่ได้รับการประกันตัวนะครับกรณีที่สองหากมีการอาจนะครับมีการขอเลื่อน การรายงานตัวในวันดังกล่าวออกไปและหากเกิดในกรณีที่สองในดวงชะตาของดร.ทักษิณชินวัตรนั้นช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือช่วงก่อนถึงครบวันเกิดคือประมาณ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่กำลังจะถึงนะครับในดวงชะตานั้นมีเกณฑ์ที่จะเดินทางทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศสูงมาก ด้วยบริวารนั้นไปกระทบราหูบรณะเป็นสีในทางทักษะอุตสาหะไปกระทบนาวัง สรุปวิเคราะห์ดวงชะตา ของดร.ทักษิณชินวัตรในวันที่ สิบหก มิถุนายน หกเจ็ด ก็ดังที่กล่าวมานะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัย หรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะให้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้างสามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือนะครับเพื่อดูธาตุของลายมือสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้ง และห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ เงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับเวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็ห้าร้อยบาทต่อหนึ่งดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่าสามร้อยคู่เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันนี้ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิต คิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ